หลง
เกิดขึ้นวันที่ สิบหกธันวาคมปีที่แล้วระหว่างตัวเองกับรุ่นน้องขี่มอเตอร์ไซค์
เจ็ดมีนาคม สองห้าหกแปด
ก็ เอฟ ซี ไปเช็คที่เพจช่างยอดเอาละครับของช่างยอดมีสี่สิบเก้าคณะ มาที่นี่สามสิบหนึ่งคณะไหนมั่งที่ยังไม่เห็น ไม่ พิมพ์ใจเมืองเพชร เคยถ่ายวัด หนองแกนะพิมพ์ใจ อ่าพิมพ์ใจเมืองเพชร ยิ้มมาหน่อยลูกยิ้มมาหน่อย เราคิดว่าเราเกี่ยวสับปะรดเสร็จแล้วเก็บสับปะรดเสร็จแล้วประกาศล่มแล้ว <laughs> สามใบเถา สามใบเถา อ่าอ่า ยิ้มหน่อยได้ครับยิ้มได้ยิ้มให้กล้องได้ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับชุดการแสดงไทยวินตำบลมาบน้อยอีกครั้งค่ะ
ชมพูนุชเมืองเพชร ไอ้ใบมอนไม่ไม่ไม่ได้มาถือเนี่ย นิดเดียวเดี๋ยวขึ้นแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เลอะเมื่อกี้ตกไปเหลือห้าสิบขึ้นไปแล้ว ชมพูนุชบอกมือหน่อย อ่าแล้วคิดว่าเราเราประกวดนางงามอยู่อ่าประกวดนางงามอยู่ พรสวรรค์เจ๊แอวพรสวรรค์อ่า อันน่าไอ้ลูกเตยต่านเตยอ่าจำได้ จันแก้วเมืองเพชรครับจันแก้วน้องเนตตี้อ่าน้องเนตตี้ น้องน้องสาวสุด love นะ กลับมาแล้วครับคืนสังเวียนให้คืนเวทีคืนสังเวียนนักมวย <laughs> อ่า โอ้ เพชรโสภาดาวรวมใจ นำทีมโดยลูกสาวลูกพราวลูกพราวลูกพราว อ๋อไม่ได้ อ๋อไม่ได้ยิน สาวสาว สาวคุยอะไรกันอยู่ ดวงพร Amazing ดวงพร Amazing ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กลับมาดูอีกรอบนะครับเพราะไลฟ์ตั้งแต่แดดเปรี้ยง ตอนนี้แดด